24 เมษายนค่ะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเนาะ เราก็จะมาเพาะเมล็ดถั่วกับเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์เมล็ดถั่วแบบเลื้อยแบบขึ้นค้างนะคะ เขามีชื่อว่า climbing French bean ค่ะ Blue Lake นะคะ ฝักจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ประมาณ1คืบ แต่มีรสชาติอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เราติดใจ ก็เพาะมาปลูกมาทุกปีค่ะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเพาะในกระถางพลาสติกก่อนนะคะ หรือใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ รีไซเคิลค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็มาจากแกนกลางของกระดาษทิชชู่ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็นำมาใช้แทนกระถางพลาสติกก็ได้นะคะ เราจะเพาะเมล็ดถั่วในนี้ค่ะ แล้วก็นำไปปลูกทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษเนาะ มันก็จะเน่าสลายค่ะ ถั่วที่เราจะปลูกก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เมล็ดถั่วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาวค่ะ เราก็จะนำถั่วนี่นะคะ มาเพาะในกระถางพลาสติกค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณ 2-3 เมล็ดค่ะเพื่อนๆ กดลงไปเนาะในกระถางพลาสติกค่ะ แล้วก็กดแบบนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอากระถางมาให้ดูนะคะ นี่เป็นกระถางใช่ไหมคะ แล้วก็กดเมล็ดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางละ3เมล็ดเนาะ เผื่อมันไม่งอกค่ะ หรือจะ2เมล็ดก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำค่ะ หลังจากเราเอาเมล็ดเพาะแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็รดน้ำด้วยค่ะ เราจะเก็บกระถางนี้ไว้ในที่อุ่นๆค่ะเพื่อนๆและรอให้เมล็ดงอกค่ะ หลังจาก10วันที่เราเพาะเมล็ดค่ะตอนนี้ถั่วเราก็งอกแล้วค่ะ ตอนนี้ถั่วของเรามีอายุได้3อาทิตย์ค่ะ พอถั่วเราโตขึ้นค่ะเพื่อนๆเราก็เอามาปลูกที่สวนผักค่ะ ที่สวนผักนี้เราก็ทำค้างนะคะใช้ไม้ไผ่เนาะทำค้างแบบที่เห็นนี่ค่ะ อันนี้ค่ะถั่วของเราค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มีใบแท้ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วเนาะ ตรงก้นหลุมที่เราจะปลูกถั่วค่ะเพื่อนๆเราจะใส่ดินสำเร็จค่ะอันนี้เป็นดินสำเร็จนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอย่างดีเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูตรงดินสำเร็จนะคะที่เราใช้ค่ะอันนี้ค่ะเป็นดินสำเร็จเนาะก็เป็นดินทั่วๆไปสำหรับปลูกผักค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใช้ก็เป็นปุ๋ยแบบนี้ค่ะ สูตรเขาก็คือ777ค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาดินที่เราผสมแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปในหลุมค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำค่ะ การรดน้ำก่อนที่จะปลูกนะคะ มันก็จะช่วยให้ต้นผักของเรานะคะ โดยเฉพาะถั่วเนี่ยเจริญเติบโตดีค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปลูกถั่วค่ะเพื่อนๆ เราก็ขุดหลุมนะคะ ให้ใหญ่พอสำหรับเอากระถางถั่วใส่ลงไปนะคะ เราก็เอาถั่วเนาะออกมาจากกระถางค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ระบบรากดีมากเลยค่ะ เราก็ใส่ลงไปในหลุมนะคะ เอาใส่ไปในหลุมเลย เอาดินกลบค่ะ แล้วก็กดดินเบาๆค่ะ เพื่อนๆนะคะ หลุมต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะเนาะทำเหมือนกันเนาะ เราก็ขุดหลุมค่ะ แล้วก็เอาถั่วออกมาจากกระถาง รากเขายาวเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปในหลุมเนาะ ก็เอาดินกลบค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็กดดินรอบๆเบาๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อย่างถั่วที่เราเพาะในแกนของกระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้เป็นกระดาษนะคะ เพื่อนๆมันก็จะย่อยสลายเนาะ เราก็ปลูกทั้งหมดลงไปในดินเลยค่ะ ไม่ต้องเอากระดาษออกก็ได้ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขุดหลุมเนาะ แล้วก็เอาใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กลบดินเนาะ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ แล้วก็รดน้ำด้วยค่ะ หลังจากปลูกถั่วแล้วเราก็หมั่นรดน้ำแล้วก็กำจัดหญ้าวัชพืชค่ะเพื่อนๆ ถั่วเราก็จะได้โตไวๆค่ะ พอถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2563 ค่ะ ตอนนี้ถั่วเราเขาก็เริ่มโตเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ เรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ มีถั่วหลายต้นเนาะเขาก็โตสูงขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มเลื้อยขึ้นค้างเนาะเหมือนต้นนี้นะคะ พอถึงวันที่ 29 มิถุนายน ตอนนี้ถั่วเราเขาก็เริ่มมีดอกออกมาค่ะ เขาก็เลื้อยขึ้นค้างเนาะ แล้วก็ตามข้อต่างๆเนี่ยก็จะมีดอกตูมออกมานะคะ ขยับขึ้นไปก็จะมีดอกออกมานะคะ ถั่วต้นอื่นก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มเจริญเติบโตดีค่ะ ในตอนนี้เราก็หมั่นรดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เขาก็จะได้ออกดอกออกผลค่ะ พอถึงวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้ถั่วเราก็เลื้อยขึ้นค้างเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะคะ ข้างบนสุดเนี่ยก็มีถั่วหลายต้นเลยนะคะ ที่ยอดถึงข้างบนสุดนะคะ ในการปฏิบัติเนี่ยเพื่อต้องการให้ถั่วเราออกดอกออกผลเยอะนะคะ เราจะเด็ดยอดข้างบนสุดออกค่ะ เราจะเด็ดก็ต่อเมื่อยอดเข้าถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ อย่างเช่น 2-3 ยอดนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูค่ะ อันนี้เขา เลื้อยขึ้นข้างบนแล้วค่ะ เพื่อนๆแบบยอดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เด็ดยอดข้างบนสุดออก ก็ช่วยกระตุ้นให้ถั่วของเรานะคะ ออกดอกออกผลเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วต้นนี้ที่เราเด็ดยอดไปนะคะ ก็มีอยู่ ยอดนี้นะคะต้นนี้เรา อันนี้เราก็เด็ดออกค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เด็ดออกยอดออก แบบนี้ค่ะ พอถึงวันที่ 20 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้ถั่วเราบางต้นเนี่ยเขาก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีถั่ว 2-3 ฝักเนาะ แล้วก็บางต้นก็มีดอกออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มเป็นถั่วเล็กๆออกมานะคะ ถ้าดูด้านในก็มีถั่วออกมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ขยับขึ้นด้านบนก็มีดอก แล้วก็มีถั่วออกมานะคะ อย่างต้นอื่นก็เหมือนกันเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องหมั่นรดน้ำค่ะเพื่อนๆ ถั่วก็จะได้เจริญเติบโตดีค่ะ พอถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ เราก็สามารถเก็บถั่วรุ่นแรกของเราได้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ตัวพอนะคะ ที่สามารถเก็บไปรับประทานได้เนาะ ที่เราเก็บในถุงนี้เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก ครึ่งกิโลกรัมค่ะนะคะ นี่เป็นถั่วที่เราเก็บได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ถึงเวลาเนาะออกดอกออกผลนะคะ เราก็หมั่นรดน้ำให้ปุ๋ยนะคะ ดินก็ให้ชุ่มอยู่เสมอ สำหรับถั่วที่โตพอแล้วแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไปรับประทานได้นะคะ ส่วนเล็กๆเนี่ย ก็น่าประมาณสัก 4-5 วันก็น่าจะโตขึ้นค่ะ การเก็บถั่วนะคะเพื่อนๆหลังจาก 4-5 วันเนี่ยเราต้องคอยมาดูนะคะ บางทีเขาก็โตเร็วมากเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเก็บไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมเนาะ วันนี้เนี่ยวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูถั่วที่ฝักเล็กๆที่เราทิ้งเอาไว้เนาะ ตอนนี้เขาก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ พอโตขนาดนี้เนี่ยเราก็เก็บไปรับประทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูตรงมุมนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ถั่วเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ พอเราเก็บไปเนาะ ส่วนที่เป็นดอกเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตเป็นฝักโตเร็วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็พวงใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำค่ะ อย่างวันนี้เรามาเก็บถั่วนะคะ เพื่อนๆเราก็มารดน้ำด้วยค่ะ ถั่วเราก็จะได้เจริญเติบโตดีเป็นฝักอ้วนๆเนาะ การทำคลิปเกี่ยวกับถั่วขึ้นค้างนะคะ ของปีนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกถั่วทุกปีค่ะ เดี๋ยวปีหน้าถ้าเราปลูกอีกค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำคลิปใหม่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ